สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกคนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้มาว่ายน้ำบ้านแม่อีกเด้อจ้าพี่น้องจ้าดึงอันนี้ขึ้นก่อน <laughs> อันนี้จ้ะอันเฮ็ดความสะอาดอันเขาใส่คลอรีนแล้วก็อันดูดฝุ่นในน้ำนี่นะจ้ะนี่เนี่ยมองเนี่ยอันที่ดูดฝุ่นที่อยู่ในน้ำพวกเส้นผมพวกอิหยังสินะจ้ะ ดูดเรียบร้อยแล้ว นี่จ้ะ บ้านแม่นี่จ้ะแฟนกำลังเฮ็ดฝุ่น กำลังอัน กลาง เอาอันมันร้อนจ้ะมันแดดก็เลยอันนี้ เฮ็ดอันนี้เนาะบังแดดจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่ได้เฮ็ดความสะอาด มื้อนี้สิอัน ว่ายน้ำเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย แม่บ่อยู่จ้ะมื้อนี้แม่เพิ่นชวนพาไปเที่ยวนำพาบ่ไปเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะพามา นี่ชวนหลานนะอันนั้นก็หลานสาวนะหลานของแฟนมาล่ะ <laughs> ลูกสาว <laughs> Baby, don't put too much. I just only one honey fine.
Two, two.
You had to put it back in?
Easy.
Okay. บอกให้เรากางร่มอันเดียวก็พอเราว่าซั่นแล้วยังบ่ฟัง ไปกางหลายอัน พาก็สิว่ายน้ำเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย Nice. Good job.
Easy.
อือฮึ
Shade.
อือฮึ คุณ อันนั้นน้องจันมินมึงบ่ได้เอากลับบ้านอยู่เอาไว้นี่ล่ะเวลามานี่พี่สาวบอกให้เอากลับบ้านก็ลืมลืม พี่น้องเอ้ยมันลืม น้องกินมักอันนี้รถอันนี้จ้ะนี่ ต่อกัน ต่อกัน อันมัน ใส่กัน นี่แหละจ้า บ้านแม่ เอาอันนี้ของหลานกะ ล่มลงบัด ของน้องแม็กเกน เล่นกับน้องจันมินอยู่นี่ล่ะตีกัน เล่นกันแล้วก็ตีกันเด้อพี่น้องหลาน คุณเคลลี่ be careful okay? บ่เฮ็ดแล้วความสะอาดเนาะพี่น้องเมื่อยไหม สาว่ายน้ำพี่สาวเล่นเรา ปล่อยให้คนหลายๆมาเล่น เล่นแล้วเขาก็บ่เฮ็ดความสะอาดแล้วพุ่น มีแต่ของเด็กน้อยเล่น บ่เก็บเด้อผ้า <laughs> เมื่อย
Don't record.
บ่เก็บบ่เก็บมันเมื่อยพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ พี่น้องละบรรยากาศ เป็นตาย้านไว้หม่องนี่ มันเป็นคือจั่งหม่องเหวลงหั่นน่ะพี่น้องจ๋า อันบ้านแม่มันสิ มันอยู่ข้างบนเนาะ คือจั่งมันอยู่ทางเหวนี่ล่ะพี่น้องละ พู้นน่ะละ เบิ่งหม่องอันบ้านของเพิ่นพู้น พู้น สระว่ายน้ำเพิ่นก็อยู่ทางล่างพู้นก็มีพู้นน่ะ อันบ้านแม่พาสิอยู่ข้างบนหมู่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาย้าน ตาย้านละ เบิ่งเหวลงไป มีเห็ดบ่น้อนี่เนาะ มีเห็ดพี่น้องจ๋า พาสิเข้าไปเบิ่งเห็ดกันนะ เทื่อมีเห็ด เดี๋ยวพาสิออกไปเบิ่งเห็ดกันนะ เพิ่นสิว่าให้บ่วะ ที่เพิ่นเด้นี่น่ะ Be careful okay honey? แฟนพาลงเล่นน้ำละ แฟนลงเล่นน้ำแล้ว แม่บ่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ แม่พาบ่อยู่ เพิ่นไปเที่ยว เพิ่นชวนพาไปอยู่ ไปขี่เรือว่าซั่นเพิ่นว่า พาก็ว่าบ่ไปดอก สิมาเล่นน้ำ สิมาเฝ้าเฮือนให้ว่าซั่นมื้อนี้ เบิ่ง พาสิย่างไปซอกเบิ่งเห็ด พาเหลียวเห็นเห็ดดอกหนึ่งใหญ่เปิงเคิงอยู่ จักมันเห็ดอีหยังพี่น้องเอ้ย อันนี้ มาอยู่บ้านแม่ พี่น้อง เห็ดตายเบื่อดอกเบิ่งทรงอยู่นี่ โอ้ เห็ดเผิ้งพี่น้อง มันแม่นเห็ดเผิ้งบ่ล่ะ ป๊าด ดอกมันใหญ่กระดอกกระเดี้ยแท้เนาะ บัดนี้เนาะ เห็ดหยังเนาะ พี่น้องเอ้ย บ่กล้าจับแล้วเนาะพี่น้อง เห็ดอีหยังบุพี่น้อง เนี่ย ย้านเห็ดพิษเนาะ พู้นน่ะ <coughs> โอ้ย โทษเด้อจ้ะ ย่างขึ้นเมือกันบาดนี้ จะมันเห็ดอีหยังบุ พอเคลียร์ปุ๊บ จามปั๊บโลดเห็ดอันนี้น่ะ <laughs> มันเห็ดอีหยัง มาว่ายน้ำ เพิ่นละบ่เฮ็ดความสะอาดเอ้ยเนาะ มีแต่ของเล่นหลานเต็ม ทั้งหมู่หลานมาบ่มื้อวานนี่ พาสิ บางครั้งพาก็สิจัดวันเกิดอยู่นี่ บางครั้งก็สิจัดอยู่บ้านเจ้าของ คันจัดอยู่นี่ ถ้าเบิ่งกันว่า ปรึกษากับพี่สาวก่อนว่าวันเกิดน้องจันมินสิจัดอยู่ไสเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง วันที่ 6 สิงหา
Maybe can you bring me this?
Huh?
Can you bring me that?
Yeah, okay. Honey, be careful with Jasmine, okay? Honey, be careful with Jasmine. Yeah.
You coming in, right?
Yeah, I come in soon. Give me like 5 minutes. <coughs> เบิ่งพี่น้องเอ้ย พาก็สิลงเล่นน้ำจักหน่อยนี่แดดบ่ออกแต่มันร้อนอยู่มื้อนี่ How water, honey? Warm or cold? Yeah, okay. นี่ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะบ้านแม่พานะจ้าพี่น้องจ้านี่ล่ะบ้านแล้วนะ พาก็สิเข้าไป เข้าห้องน้ำ มาเฝ้าบ้านให้แม่มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่บ้านนะจ้าพาอาจจะนอนนี่มื้อแลงนี่จ้าพี่น้องจ้าเพราะว่า มาเฝ้าบ้านให้เราจ้า จะนอนนี่มื้อแลง เบิ่งห้องผ้านะผ้าอันแม่ห้องนี่นี่อันเพิ่นยกให้ผ้าเลยล่ะจ้าพี่น้องแต่ว่าหลาน เอาหมู่มาเล่นน้ำเล่นเกมเล่นหยังโทรทัศน์ก็บ่ปิดปื๊ดโทมาหกกระดอกกระเดียนี่ละจ้า นี่ล่ะผ้านอนอันนี้ล่ะนี่ ยัง หลานให้ผ้าหมูมาเล่นผ้าต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่มื้อแลง นี่ มันมืดนิดหน่อยเด้อจ้าพี่น้องผ้าบ่เปิดไฟ เอา ผู้ใดอยู่ในห้องน้ำบัดนี้ น้องเคลลี่ล็อกหลงล็อกประตูบ่หึ เบิ่งกัน น้องเคลลี่ล็อกประตูโอ้ย ล็อกประตูห้องน้ำเสยบัดนี้นะ โอ้มาเปิดนี่ เคลลี่นี่ ล็อกประตูนี่ละจ้าบ้านแม่พา อันนี้ของหมองเด็กน้อยเล่นมันก็สิหกนิดจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะเด็กน้อยเขาเล่น ปิดประตู Kelly, you lock door the bathroom. Yeah, I go in there. I can't go inside.
I didn't lock it.
I unlock now.
Oh, it's locked.
I unlock now. It's okay. น้องเคลลี่ว่าบ่ได้ล็อกว่าซั่นเจ้าของเขาก่อนสิถ่ายให้หมู่มื้อหนึงนี่พาเขาไปห้องน้ำอันประตูบ่ได้ล็อกบัดนี้น้องเคลลี่เข้าไปล็อกมาถามเพิ่นว่ามึงบ่ได้ล็อกเพิ่นว่า <laughs> ย่านถือค่ายเด้อเพิ่น You have fun, Kelly? You like it? You like it? Honey, no, sun cream here. You can use sun cream here for Jasmine.
You can you put it?
Because you already put her inside the water.
Lufa, what you want me to do, man? I came inside the water. Can you stop in the
Come on. Because she already did in the water already, so she cannot have to be wet. สิหายนะผัวเราบางหนึ่งพี่น้องนะเอาลูกลงสาว่ายน้ำบ่ยอมใส่ครีมกันแดดให้ลูก เปียกแล้วใส่บ่ได้แล้วต้องถ่าให้แห้งก่อนพุ่นละถ่าให้โตแห้งก่อนพุ่นละ Don't go too far, Kelly, because when she move, it's gonna be bad. Be careful when she move, gonna fall down in the water. เอาอันพี่น้องจ๋าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก็นะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า